สวัสดีครับทุกคนเรากำลังไป งานมหกรรมหนังสือครั้งนี้จะเป็นครั้งที่50ของงานสัปดาห์หนังสือนะทุกคน
อ้วนเลยกู
มาแล้ว ไอ้ที่โดนหัวกูอีกแล้ว เอาละทุกคนวันนี้ตอนนี้เรามาอยู่ที่ งานหนังสือกันแล้ว กูอยากได้หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์แต่กูไม่รู้กูจะหาจากไหน
มันจะมีบูธอยู่กูจำได้
กูบอกเลยว่าต้องทะลุไป
มันหนาว
ตรงนี้หนาวจริงนู่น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 
ถ่ายด้วยทรง
<laughs>
โอ้คนไอ้เหี้ย
คนเยอะที่กูมา
มาวันแรกๆไงของมันเยอะ
ของมันเยอะคนก็เยอะด้วย
เออมาวันหลังๆของแม่งไม่มีเลย เฮ้ยก็ยังไม่เยอะมาก
เฮ้ยน้อย
ยังโปรอยู่
น้อยกว่าที่คิด
เฮ้ย
มีโมเดลด้วยว่ะ
อาซึนะ1,500ตำรวจ <laughs> ไปอะไรเงี้ย มันมีตอนที่นั่งมามันมีประมูลอยู่อาซึนะ Underworld 1,200
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ปล่อยพวกเราออกไปตามความฝันแล้ว ปล่อยไว้ปล่อยป่าเลยอะแบบแม่งหายไปแล้วอะแม่งเข้ารับพิมพ์ไปแล้วแม่งหายไปเลย ระหว่างรอเราไปเดินหาอย่างอื่นทำดีกว่า โคตรเท่ แม่เจ้า ตัวใหญ่จริง สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือ รอไอ้บูมเพราะว่า มันเป็นหลงป่าแล้ว โอ้ เจอของที่อยากได้แล้ว เดี๋ยวขอไปซื้อก่อนนะ ทุกคนตอนนี้เราเจอไอ้บูมแล้ว หลังจากแม่งหลงป่ามานาน กูบอกแล้วมึงรอนานแน่
น่ะ
มีเล่มไหนบ้างนะ
มึงดูดิ
มึงเก็บยันเล่มหนึ่งเลย
จำไม่ได้กูจำได้ว่าซื้อแบบไอ้พวกเนี้ยจำได้ว่าซื้อหน้าโรงเรียนไปแล้วในบางเล่ม แต่สภาพกูไม่ได้ถ่ายชั้นหนังสือมาตอนแรกก็จะถ่ายมาจำได้ว่าเล่มแรกๆอะเก็บไปแล้ว
อ๋อ 7 8
เห็นว่า8 9 10 11 12 13แม่ง14 15หายไอ้16 17 18 19 20หาย21 22
20กูมีนะเว้ย
ว่าวันหลังๆแล้วหนังสือแม่งขาด
อันเนี้ย จำตะกะ เล่มไหนอ่ะ
อันนี้เล่ม4 มันไม่ reprint ไง แต่ไอ้เช่นเนี่ยมึง reprint มืองี้กูมาก่อนดีกว่าวะมาซื้อเล่มแรก
นานเลย
ๆไม่น่าเลย
ไม่เป็นไรเว้ยปีหน้า
พี่น่า
ปีหน้าคนจะติดสอบติดสอบติดสอบแล้วก็ติดสอบนั่นแหละ
ช่างหัวการสอบมาซื้อหนังสือ
นั่นแหละกูไปแล้วกูไปเดินเล่นดีกว่า
A few moments later.
ทุกคนเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้คือไปสุ่มมา ไปสุ่มกาชามาแล้วแม่ง ได้เกลือ <laughs> หวังริโมรุเป็น figure แต่ว่า ได้เป็น อย่างนี้แทน <laughs> ปีนี้ดวงมันแย่จริง ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปรับ น้องสาวของเรา กันนะครับ โอ้ แล้วเดินไกลแล้วด้วย โอเคครับน้องสาวเราหลงทางแล้วครับจังหวะนี้นางบอกว่านางอยู่อีก แล้ว ไหนวะ เมื่อกี้ได้โดนแข่งกูวะเนี่ย หาไม่เจอ โอ้ นางไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวว่าอยู่ตรงไหน เดินเดินเดินไปไหนนะ เดินไปไหน เดินไปไหน <laughs> ไป
แกล้งเราเพื่อ
ไป
อะไรเนี่ยอุตส่าห์เดินรีบๆเดิน
อุตส่าห์เดินมารับเลยเนี่ย ตอนแรกเดินผ่านหน้าไปแล้วนะ
อะไร
ไม่เห็นเหรอ
มองไม่เห็น
เมื่อแต่ดูโทรศัพท์อะเราอะ
ไม่ได้ดูโทรศัพท์อยู่อะ
แล้วทำอะไรอยู่เหม่อ
อะไรนะ
อยู่ใช่ไหมเหม่อ
ไม่ได้เหม่อไม่ได้เหม่อรีบเดินอยู่
อ๋อรีบเดินจนไม่สังเกตว่าใครหัวแดงๆแถวนี้
รีบเดิน AB เออนั่นแหละไม่ได้มองเลย
ดีอยู่ข้างบนนะ
ใช่ไงรีบเดินไปชั้นบนไม่ได้มองอะไรเลยนั่นแหละใช่
เหรอ อ๋อตอนแรกคือเดินมาถึงตรงนี้แล้ว
เปล่าเดินมาถึงตรงนู้นแหละ
ก็ปล่อยเพื่อนทิ้งไว้ตรงนั้นแหละเห็นมันจ่ายตังค์อย่างเงี้ยแล้วคนมันเยอะก็เลยวิ่งออกมาก่อนก็ได้
อ่า ก็คือจะซื้ออีกว่างั้น
ไม่ซื้อแล้วไม่ซื้อแล้วมั้ง
อ่ามั้ง
หนังสืออาจจะไม่ซื้อแล้วแต่ยังมีอย่างอื่นที่อยากจะซื้ออยู่จริงๆวันอาทิตย์อะคนเยอะกว่านี้
ใช่คนเยอะมากเต็มแบบเต็มไปหมดเลย แน่น
อันนี้คนน้อยลงเยอะมาก
ดีแล้ว
ดีแล้วดียังไงคนไม่เยอะไม่ดีเลย
อากาศถ่ายเท ร้อน
<laughs>
เด็กมีอะไรวะกูเห็นแต่กัญชา
เด็ก
กับของสุ่ม
มีโมเดลของที่กูต้องการอยู่
<laughs>
เดี๋ยวก่อน โมเดลแฮร์รี่พอตเตอร์ของฉัน
เฮ้ยนี่แล้วเว้ย
นี่เอ้ยที่กูต้องการ
ไก่ต้องมา 2 3 500
รอน หยิบรอนให้หน่อยครับ ตัวละเท่าไหร่นะ
ไม่รู้ ไม่ดูก่อนหยิบด้วย
ตัวละเท่าไหร่นะฮะ
ไม่แดกข้าวเย็น แม่ครับผมไม่มีตังค์กินข้าวเย็นครับมี100อะ
บ้า
กูเลยไปซื้อ ไม่งั้นต้องเบิกอะแค่นี้กูได้มา4,000แล้วด้วย4,000ก็เยอะชิบหายแล้วเนี่ย
400 บาทครับ
400เฮ้ยอ่ะ เอาไม่ใช่ ฮ่าไปตังกลับบ้านเว้ย400
แมมแมม <laughs> ไปหาแมมแมม
กลับบ้านแล้ว ไม่อยู่ต่อด้วยให้โคโคเปียม
มีลายเด่นด้วยเสื้อลายเด่นนะ
ไม่ทันแล้ว
อะไรเงินหมด
ต้องซื้อชายแล้วเว้ยลูกรักหมีโฮโย ได้ข่าวว่าจะรีรันอีกเนี่ย
รอบสี่แล้วนะ
ฮะ
รอบสี่แล้วนะ
เออ เดี๋ยวไปต้องรีสัก5 รอบอะเฮ้ยโคโลไลท์กูไม่ทันละ
โอ้อะไร300
น้ำตากูไหลละ
บอกวิวดไอ้ห้องอ่ะทายบอกไอ้ห้องมึง
มึงเห็นนั่นไหมหัวเขียว
หัวเขียว เนี่ยเหรอ
เออขอมาแล้วกัน
ฮะ พาน้องออมไปหาหนังสือเรียนดีกว่า หาได้หนังสือเรียนใช่ไหมคะ หนังสือแบบไอ้เล่มสี่อ่ะอากิโกะโตะโทโมดาจิอ่ะ
เขาแจกไม่ใช่เหรอ
บอกว่าอยากได้ก่อนจะมาเรียนก่อนตอนนั้นออมไปซื้อที่ตรงไหนนะ
อะไรนะ
ออมไปซื้อที่ตรงไหนนะตอนนั้นนะ
ล่าง
ไปบูม
แถวเอเลยอ่ะ
ลงข้างล่างไปจุดเริ่มต้นดีกว่า เราสามารถไปฝากของได้ก่อนนะ
เห็นแล้วตรงนู้น
เออ ไปฝากไหม
ฝากกระเป๋าอ่ะ <laughs> เออแล้วก็ลืมกลับมาไอ้เหี้ย
ฝากของไหม <laughs> คำแนะนำครั้งสุดท้ายฝากของไหม
ของกูไม่ต้องเดี๋ยวกูถือเอง
เดี๋ยวก่อนขอจัดระเบียบ
เฮ้ย
เนี่ยอยากได้
อย่าหาทำ
ไปดูแป๊บนึงได้ไหมดูก่อนว่าไหนที่อยากทำจริงๆลุงแนะนำมาสักอย่างได้ไหมฮะ แนะนำผมสักอย่างได้ไหมพวกเนี้ยแนะนำว่าผมควรต่ออะไรเป็นแบบ beginner
เอาพื้นฐานเลยนะ
ครับ
ที่ไม่เคยต่องานไม้นะครับ
ครับ
บ้านนี่ ก็จะมีสีให้ แต่บ้านมันก็ดูง่ายไป
อ๋อ
ถ้าเราต่อนะเอารถนี่นะ
เฮ้ยเท่นะ
นี่ละเออถ้าบ้านมันดูง่ายไปเอาให้มันยากหน่อย
อ่า
ยากนิดๆหน่อยว่าต่อรถก็โอเค
โอเคครับ งั้นผมเลือกรถนี่แหละ
แต่ถ้าเป็นบ้านมันดูแบบ
ง่ายไป ขี้ประติ๋วง่ายๆ
เออถูกไป
โอ้โห จะมาซื้อหนังสือนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ลืมไปเลย
ทันไหม
ไม่ทันแล้วหมดแล้ว ไม่ใช้แล้วเงิน หมดตัว
ไม่ใช้แล้วเงิน อันนี้เดินเร็วหรือ
<laughs> โอเคเดี๋ยวจะช้าให้แหละ ตรงไหนจ๊ะ
อันนี้
ดูอะไร
คิดอยู่
คิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหมใช่ไหม <laughs> เนี่ยแล้วเล่ม5เล่ม6สิ่งที่เราต้องเรียนคืออันนั้นแต่เราไม่มีรุ่นพี่มาติวให้
เออ
เพราะว่าเราต้องเรียนรู้เองมากับเรามีเสียตังค์แน่นอน
แม่
ทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับบ้าน โคตรเหนื่อย เดี๋ยวค่อยไปสรุป ราคาใน ของที่เสียไปในคลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปรีวิวของด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
อ่า
สำหรับใครได้ดูถึงจบนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย